ทั้งหมดเลยอะค่ะร้านเละมากคืออยู่มา4 ปีไม่ได้ปรับปรุงร้านเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคาร 18:15 น.นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ บอกว่ายังไม่ปิดร้านเลยค่ะคุณตูนขาไม่มีเวลาดูในช่วงเวลานี้ ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรีรันให้ชมกันอีกหลากหลายช่วงเวลาดังนี้ค่ะ รายการร้อยเรื่องร้านของเรานะคะ จะมาคอยอยู่เคียงข้างผู้ประกอบกิจการร้านค้านะคะ มาบอกถึงไอเดียเด็ดๆ ไอเดียโดนๆนะคะ ในการตกแต่งร้านของคุณให้น่ามองมากยิ่งขึ้น แต่คุณผู้ชมบางท่านคงบอกว่าคุณตูนขางบประมาณที่มีอยู่นะคะจำกัดมากๆ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ มาชมรายการร้อยเรื่องร้านของเราเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราจะออกแบบนะคะ ภายใต้งบประมาณที่จำกัดด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่รับรองค่ะว่าสวยงามแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะพูดถึงการเติบโตของธุรกิจนะคะ ก็มีหลากหลายแง่มุมค่ะ บางท่านนะคะอาจจะพึงพอใจค่ะ กับการที่เราอยู่ในธุรกิจขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติบโตค่ะ รักษาผลประกอบการให้อยู่แบบนี้ไปตลอดนะคะ แต่บางท่านค่ะก็ใจร้อนนะคะ แล้วก็กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ เพื่อพัฒนาธุรกิจของเรานะคะ ให้เป็นเจ้าตลาดให้ได้ค่ะการขยายธุรกิจนั้นนะคะ มีหลากหลายวิธีค่ะ ทั้งขยายอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ ที่เรียกว่า extensive growth ค่ะ เช่นการเข้าไปซื้อกิจการของบริษัทคู่แข่งนะคะ ที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกันค่ะ เพื่อเพิ่มกำลังผลิต ขยายตลาดนะคะ แล้วก็ตัดกำลังคู่แข่งที่สำคัญออกไป ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือการขยายธุรกิจอย่างช้าๆ แต่มั่นคงไปทีละขั้นนะคะ หรือที่เรียกว่า Intensive Growth นั่นเองค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะเลือกวิธีที่จะขยายธุรกิจนะคะ แบบเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ นั่นก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องแบกรับค่ะ แต่ถ้าประสบความสำเร็จนะคะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปเลยละค่ะ แต่คุณผู้ชมบางท่านนะคะ อาจจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆที่จะเจริญเติบโตไปค่ะ หรือเรียกว่าการทำกลยุทธ์ทางการตลาดแบบ intensive growth นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกถึงกลยุทธ์ทางการตลาดแบบนี้กันค่ะ เริ่มจากการขยายส่วนแบ่งทางการตลาดให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยวิธีนี้นะคะสามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยการเพิ่มไซส์นะคะ หรือว่าขนาดของสินค้าให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และวิธีต่อมานะคะก็คือการทำ research ค่ะ เป็นการเพิ่มความจูงใจนะคะในการซื้อสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ เช่นผลิตภัณฑ์อย่างแปรงสีฟันนะคะ ก็กระตุ้นยอดขายค่ะ โดยการให้ข้อมูลแก่ผู้บริโภคนะคะ ว่าเพื่อสุขภาพฟันที่ดีค่ะ ควรจะต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ 3 เดือนนะคะทำให้จากบางคนค่ะที่เคยซื้อใช้ปีละครั้ง 2 ครั้งนะคะ เมื่อได้รับทราบข้อมูลแล้วค่ะ ก็เพิ่มปริมาณเป็นปีละ 4 ครั้งแทนค่ะ วิธีการต่อมานะคะก็คือการพัฒนาตลาดที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือการขายสินค้าเดิมนะคะ ให้มากกว่าเดิมในตลาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ธุรกิจของเถ้าแก่น้อยค่ะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ อย่างสาหร่ายทอด แต่แทนที่จะขายในประเทศอย่างเดียวนะคะ ก็เพิ่มฐานลูกค้าด้วยการส่งออกขายยังหลาย ๆ ประเทศในแถบเอเชียอีกด้วยละค่ะ วิธีการต่อมานะคะก็คือการพัฒนาสินค้าเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าธุรกิจอย่างเรานะคะ ไม่ควรจะหยุดยั้งกับการพัฒนาสินค้าค่ะ เราควรจะต้องพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่และก็ความแตกต่างให้กับสินค้าของคุณค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสินค้าตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ อย่างเช่นขนมขบเคี้ยวนะคะ หรือว่าชาเขียวที่ทำออกมาหลากหลายรสชาติค่ะ เช่นรสดั้งเดิม รสน้ำผึ้งมะนาว รสเก๊กฮวย และอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลายค่ะ จะได้ช่วยให้ลูกค้านั้นไม่เบื่อในสินค้าเดิมที่มีอยู่เพียงไม่กี่แบบนะคะ วิธีการสุดท้ายนะคะก็คือการสร้างสินค้าเพื่อรองรับตลาดใหม่ค่ะ บางครั้งนะคะเราพัฒนาสินค้าจนถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ แล้วก็พัฒนาสินค้าตัวใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับตลาดใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เหมือนอย่างบริษัท Apple เองนะคะ ก็ใช้กลยุทธ์นี้นะคะ ในช่วงที่เปิดตัว iPod ใหม่ๆค่ะ โดยตัว iPod เองนะคะ ก็เป็นสินค้าที่สามารถขายแยกออกมาได้ค่ะ โดยไม่ต้องผูกติดอยู่กับสินค้าคอมพิวเตอร์อื่นๆนะคะของ Apple ซึ่งก็เป็นการเปิดออกสู่ตลาดผู้ฟังเพลงนอกเหนือจากตลาดผู้ใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ทำให้ iPod นั้นนะคะ กลายเป็นตัวเบิกทางให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ที่สนใจในคอมพิวเตอร์ของ Apple อยู่แล้ว เลือกที่จะใช้สินค้าอื่นๆของ Apple ตามมาค่ะ สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมถ้าตัดสินใจที่จะเลือกใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบ Intensive Growth แล้วนะคะ เราก็ควรจะเลือกทีละข้อค่ะ ในการที่เราจะพัฒนาสินค้าไปทีละขั้นนะคะ ค่อยๆทำค่ะ เพราะว่าเราจะต้องก้าวอย่างมั่นคงนะคะ เพื่อยอดขายที่มากขึ้นในอนาคตค่ะ สำหรับโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะตูนจะสรุปให้ฟังดังนี้เลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะได้โจทย์มาจาก facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ คุณนัดดานะคะกำลังเปิดร้านโรตีคนยองอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ คุณนัดดานะคะก็ขายทั้งโรตีไก่ย่างน้ำปั่นนะคะ คุณนัดดานะคะอยากจะให้ตกแต่งร้านให้ดูโดดเด่นค่ะ แล้วก็สร้างรูปแบบของการตกแต่งเพื่อรวบรวมสินค้าที่หลากหลาย ให้ไปในทิศทางเดียวกัน อยากให้เป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่มืดซะจนเกินไปค่ะ ขอบคุณคุณนัดดาด้วยนะคะสำหรับโจทย์เด็ดๆสัปดาห์นี้ ช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าพี่ตุ้มจะออกแบบให้เด็ดขนาดไหนในช่วงแต่งร้านค่ะ